มาป.6 ทบทวนการหาครนการหาครนเนี่ยต้องหารลงตัวกี่จำนวนคะ ต้องหารลงตัว2จำนวนขึ้นไป ถ้ามีแค่2จำนวน ก็ต้องหารลงตัวทั้ง2จำนวนค่ะ วันนี้ไฟไม่มาค่ะนักเรียน ไม่รู้ มันน่าจะไม่มาแต่อาคารนี้ ต่อนะคะ อะไรที่หารทั้ง12และก็25ได้ลงตัวคะ1มีอย่างอื่นอีกไหม ไม่มี ถ้าเป็น2ก็หารได้แค่12ใช่ไหมคะ แต่หาร25ไม่ได้ ถ้าเป็น6ก็หารได้แค่12ถ้าเป็น5ก็หารได้แค่25ถ้าไม่มีอะไรหารได้เลยเราให้เราเอาเลขอะไร1 1 1หาร12ได้12 1หาร25ได้25ครน จับคูณกันทุกจำนวน เราก็จะได้ครนของอะไรคะ ของ12และ25คืออะไร คือ1คูณอะไรคะ คูณ12คูณอะไรอีก คูณ25 25เนี่ยคูณอะไรได้100 25คูณ4ได้100ถามต่อถ้า25คูณ8ได้กี่ร้อย200ใช่ไหมอันนี้ก็100บวกเพิ่มมาอีก4ก็เป็น200ใช่ไหมคะ ถ้าบวกเพิ่มมาอีก4เป็นเท่าไหร่300 25คูณ4ได้2ได้100 25คูณ8เป็น225คูณบวกเพิ่มมาอีก4เป็นเท่าไหร่นี่8บวก4เป็นเท่าไหร่ เป็น12แสดงว่าได้เท่าไหร่คะได้300ถูกไหม ข้อนี้หรือจะท่องคุณไหม25 25คูณ2เป็น50ใช่ไหมคะใส่0ทด5 25คูณ1เป็น25บวก5เป็น30ถูกไหม ก็จะได้300พอดีแสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ300เสร็จเรียบร้อยค่ะ1ข้อ